แต่ตอนนี้ number one ที่สุดก็คือจะเป็นพี่ลิซ่า BLACKPINK เรื่องการแต่งตัวถ่ายรูป ร้องเพลงเต้นคือพี่ลิซ่าเป็น number one มากๆ ความพยายามไม่เคยทรยศพี่ลิซ่าทำให้เขาแบบ เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับของแค่ไม่ใช่ที่ไทยอะค่ะ แต่มันไปทั่วโลกแล้วโนเลยเอาเขาเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะต้องประสบความสำเร็จเหมือนพี่ลิซ่าให้ได้
รวมพลังแรงซัดกันไปแล้วกับ 3 นักร้องดาวรุ่ง เปียโน สรัลพร ธนินกุลนาถ เทเลอร์ ศรีสมบัติ และดีน นูรดีน กาฮา จากค่ายเพลงน้องใหม่ค่ะ มี Entertainment and Music โดย CEO มาดามเมย์ สุภาภรณ์ ใจน้อย และโปรดิวเซอร์ ครูนัทสึ ธิติเชษฐ ชุติพันธ์เจริญ ล่าสุดทั้ง 3 ศิลปินได้ไปร่วมโชว์เพลงในงานใหญ่ Idol Exchange ครั้งที่ 35 Idol Exchange ที่ MBK Center ค่ะ ชั้น G ภายในงานนะคะ มีบูธเครื่องดื่มใหม่มาแรงนะคะ อย่าง Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ให้กับคนที่มาร่วมงานค่ะ ได้ร่วมลองชิมกันด้วย สวยสดใสน่ารักมาแต่ไกลเลยนะคะสำหรับเปียโนค่ะ กับการโชว์ครั้งแรก ซิงเกิลแรกนะคะ จุ๊มเหม่งมีอะไร นักร้องคนแรกจากค่ายมี Entertainment and Music โดยเธอค่ะได้เปิดใจถึงผลงานเพลงแรกในชีวิตว่า วันนี้เป็นครั้งแรกที่โนมาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ซึ่งทุกคนจอยกับโนมาก ให้การต้อนรับรู้สึกว่าว้าวมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะสำหรับเพลงจุ๊มเหม่งมีอะไร เป็นเพลงแรกในชีวิตของโนค่ะ โนเป็นคนรักสัตว์และที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงน้องหมาไลฟ์สไตล์ก็ชอบดูโซเชียลที่เกี่ยวกับน้องหมาจนเลื่อนฟีดไปเจอจุ๊มเหม่งเป็นน้องหมาชื่อดังในโซเชียลน้องน่ารักน่าเอ็นดูมีความสนซึ่งเหมือนโนเลย จึงได้ไอเดียจากน้องมาทำเพลงค่ะ โนเชื่อว่าการเอาชื่อน้องมาทำเพลงจะไม่เกิดดราม่าเพราะว่าจริงๆโนคือแฟนคลับของน้องจุ๊มเหม่งเราในฐานะแฟนคลับที่ชื่นชอบน้อง พอเอามาทำเพลงจะยิ่งรู้สึกชอบเพลงนี้ค่ะ แล้วในเนื้อเพลงมันมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด เชื่อว่าพอได้ฟังทุกคนต้องชอบค่ะ อีกอย่างโนและค่ายจะชอบช่วยเหลือบริจาคทุนทรัพย์ให้กับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับสัตว์มาโดยตลอด การทำเพลงนี้ก็หวังว่าจะทำให้คนที่รักหมาเลี้ยงหมาจะไม่ทอดทิ้งน้องในยามที่เขามีอายุมากขึ้นค่ะ และตอนนี้เพลงกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำ MV ค่ะ ตั้งใจอยากทำออกมาให้น่ารัก จริงๆก็แอบไปอ้อนทางน้องจุ๊มเหม่งมาร่วมแสดงใน MV แต่ว่าตอนนี้น้องป่วยค่ะ อยากให้น้องหายไวๆจะได้มีโอกาสร่วมงานกัน หลักๆใน MV ก็เรื่องของน้องหมาเน้นความน่ารักของเขาค่ะ ทั้งโนและทีมงานมีความตั้งใจมากๆ ทั้งในเรื่องของเพลงและ MV โนเชื่อว่าความตั้งใจและความพยายามทั้งหมดจะไม่ทรยศเราค่ะ แล้วเสน่ห์ของเพลงนี้คือท่าเต้นที่มีความน่ารัก สามารถเต้นตามกันได้ง่าย ๆ ค่ะ โนหวังว่าส่วนหนึ่งของเพลงนี้จะเป็นส่วนที่ช่วยเรื่องของน้องหมา และเพลงนี้บ่งบอกความเป็นตัวเองที่สุด อยากให้ทุกคนชอบค่ะสำหรับไอดอลในเรื่องของเพลงที่จริงมีหลายคนค่ะ แต่หนึ่งในใจก็คือพี่ลิซ่า BLACKPINK ชอบทั้งเรื่องของสไตล์การแต่งตัว การร้องเพลงท่าเต้น กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก และต้องมีความตั้งใจมากๆ จนวันนี้ที่พี่เขามีชื่อเสียงเป็นศิลปินระดับโลก โนอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่เขาค่ะ
ตอนนี้ number one ที่สุดก็คือจะเป็นพี่ลิซ่า BLACKPINK เรื่องการแต่งตัวถ่ายรูป ร้องเพลงเต้นคือพี่ลิซ่าเป็น number one มากๆ กว่าเขาจะเดบิวต์ได้ เขาต้องผ่านความกดดัน ความอดทน แล้วอย่างที่บอกความพยายามไม่เคยทรยศพี่ลิซ่าทำให้เขาแบบ เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับของแค่ไม่ใช่ที่ไทยอะค่ะ แต่มันไปทั่วโลกแล้วโนเลยเอาเขาเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะต้องประสบความสำเร็จเหมือนพี่ลิซ่าให้ได้
นอกจากนี้โนยังมีผลงานการแสดงล่าสุดที่เพิ่ง fitting ไปคือละครมนต์รักลูกทุ่ง 2567 feedback ดีมากติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและขึ้นบิลบอร์ดที่อเมริกาด้วย คือพี่ชาลอตพี่มิวสุภสิทธิ์พาพวกเราไปไกลมากค่ะ จากตรงนี้ทำให้รู้สึกแอบกดดันในเรื่องของการแสดง แต่เราทำเวิร์กช็อปหนักมาก โนดีใจที่ได้มีโอกาสทำงานกับพี่ๆทีมงานมนต์รักลูกทุ่ง ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกัน และในเรื่องนี้โนมีโอกาสร้องเพลงด้วยค่ะ สุดท้ายฝากซิงเกิลจุ๊มเหม่งมีอะไรตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำ MV และเตรียมปล่อยท่าเต้นน่ารักน่ารักในช่องทางโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม อยากให้ทุกคนให้กำลังใจโนด้วยนะคะ เข้าไปติดตามได้ใน TikTok เปียโนสรัลพร และฝากผลงานภาพยนตร์จีน Marry Me ที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จ และเตรียมไปฉายที่ประเทศจีน ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครมนต์รักลูกทุ่ง 2567 รับบทเป็นฤทัยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ายเพลง Me Entertainment and Music นะคะยังเตรียมปั้น 2 หนุ่มเทเลอร์ศรีสมบัติ และดีนนูรดีนกาหากับผลงานเพลงซิงเกิลแรกให้ได้ฟังกันในเร็วๆนี้อีกด้วย ห้ามพลาดเลยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ